อ่อมกระดูกซี่โครงหมู ก็มีหัวหอมกระเทียมพริกโขลกรวมกัน เนี่ยก็กระดูกซี่โครงหมูก็ เอาเครื่องแกงที่โขลกไว้ลงไปผัด ผัดให้หอม จากนั้นก็ เอากระดูกซี่โครงหมูที่เตรียมไว้ลงไปผัด ผัดไปเรื่อยๆ แล้วก็เติมน้ำ ใช้น้ำ ล้างครก นี่แหละครับตัวที่ทำให้อร่อย <laughs> อ่า ก็ปิดฝา เพื่อให้กระดูกหมูสุกอ่าจากนั้นก็ มาปรุงกันน้ำปลาร้า มีน้ำตาล มีชูรส ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่มากแซ่บมาก <laughs> ชิมดู ยังไม่นัวก็เติมน้ำปลาอีกหน่อย นี่ครับ ก็ปิดอันใช้ได้ แล้วก็ปิดฝา ให้กระดูกหมูสุกเต็มที่ ครับ นี่ครับกระดูกหมูสุกแล้วก็เอาผักลง ขั้นตอนสุดท้ายผักก็มี ผักชีบ้างต้นหอมบ้าง มะเขือพวงบ้าง ใบแมงลักบ้างหรือผักอีตูบ้านเฮานะครับ ผัด เสร็จเรียบร้อยครับ หอมอร่อย ลุงโยทำเอง